ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอังคาร ที่ สิบเอ็ด ของเดือนพฤศจิกายนซึ่งตรงกับ แรมหกค่ำเดือนสิบสองปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างนี้ก็เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านได้ ว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ การฟังนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณ ก็ได้บ่งบอกเอาไว้ว่าการที่ทุกคนเราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราออกไปในยามที่ดี ก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย การงานก็หาง่ายการเงินก็หาคล่องโชคลาภก็มีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับท่าน แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดี เขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคลสำหรับวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอจะไม่มีโชคไม่มีลาภทำอะไรก็ไม่สะดวก เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานหรือว่าการออกจากบ้านก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อน ว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัว ติดตนจะเป็นสีที่เป็นมงคลอย่างยิ่งในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านเดินหรือยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์วันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย เกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะมีงานยุ่งยากมีงานใหม่ๆเข้ามาอีก ในช่วงของวันนี้แต่ท่านก็ทำได้ดีท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินก็อีกเช่นเดียวกันวันนี้จะมีรายจ่าย อยู่บ้างบางทีบางครั้งนั้นสิ่งที่ไม่จำเป็นท่านก็จะต้องจ่าย บางครั้งบางคราวคนในครอบครัวจะทำให้ท่านนั้นต้อง จ่ายเงินจ่ายทองก็ได้ ในเรื่องของจับจ่ายใช้สอยวันนี้ต้องคอยระมัดระวัง รายจ่ายจะมีมากกว่ารายรับสักหน่อยในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ดีวันนี้โอเค พูดจาดีคนรักคนใคร่ช่วยเหลือซึ่งในเรื่องของการทำงานความคิดเห็น ในช่วงนี้ก็ถือว่าคนเกิดในวันอาทิตย์คนรักจะช่วยสนับสนุน ในเรื่องของการทำงานก็ดีเป็นที่ปรึกษาหารือได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีเทาสีฟันบุรี สองสีจะเป็นสีที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ให้ท่านยืนหรือเดิน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้นับว่าโชคดีอย่างมากๆการงานนั้น จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีคนนำพาให้ท่านได้งานที่ดีอีกด้วย งานที่ท่านทำอยู่แล้วก็เป็นงานที่ดีและจะมีงานเสริมเข้ามาอีกในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีวันนี้ท่านยิ่งขยัน ยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ คนรักในวันนี้จะจู้จี้สักหน่อยในช่วงของตอนเย็นๆให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์อาจจะอารมณ์ร้อน ต้องใจเย็นๆไว้เพราะฉะนั้นคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้สีเขียว สีเขียวหรือว่าสีน้ำเงินสองสีนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร ประจำวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ ก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีจะมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระมัดระวังสักหน่อยถ้าการทำงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนอาจจะมีการเข้าใจผิดกันในเรื่องของการทำงานหรืออีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันอาจจะมีการโต้เถียงกันได้ ในเรื่องของการงานส่วนรวมถ้าหากว่าท่านทำทำงานส่วนตัว ก็ถือว่าดีในวันนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการเงินการเงินวันนี้รายรับจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆการเงินการทองถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทอง ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันหรือว่าเพิ่งเจอเจอก็ถือว่าดี พูดจาอะไรก็มีความอ่อนโยนมีความเข้าใจซึ่งกันและกันจึงทำให้ความรักของท่านนั้น มีความยั่งยืนและถาวร นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่ควรจะติดเนื้อติดตัว ติดตนวันนี้สีชมพูสีชมพูจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงอีกเช่นเดียวกันคนที่เกิดอยู่ในวันพุธนั้นท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือและ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ก็ถือว่าดีเหมาะกับการลงทุน คนเกิดวันพุธในวันนี้จะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของคนรักคนใคร่คนที่เกิดอยู่ในวันพุธระวังสักหน่อยวันนี้ อารมณ์จะร้อนหรือว่าพูดจาอะไรต้องระมัดระวังกับคนรัก อาจจะมีการโต้เถียงหรือว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดกันให้ท่านระมัดระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัว ติดตนจะเป็นสีที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ถ้าเป็นไปได้ท่านจะต้องยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันจะมีโชคมีลาภ ได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้ในเรื่องของการงานคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสนั้นในเรื่องของการงานท่านจะต้องระมัดระวังถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือส่วนรวม อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ท่านระมัดระวังไว้การทำงาน ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ถือว่าโชคลาภจะมีเข้ามาหาท่านหยิบจับอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทองท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายนี่ก็คือสำหรับคนที่เกิดในวันพระฤหัส ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็เอาอกเอาใจพูดจาดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของการทำงาน ก็เป็นที่ปรึกษาหารือได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมา <coughs> เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลสีนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่นำโชคนำลาภมาให้กับตัวของท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคล จะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีวันนี้จะมีงานเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆรวมถึงจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมงานที่ท่านทำนั่นก็เป็นงานที่ดีอยู่แล้ว เป็นงานที่ยั่งยืนถาวรและท่านจะมีงานเข้ามาเสริม ในเรื่องของการงานนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่บ้างเกี่ยวกับในเรื่องของการกินการอยู่หรืออีกอย่างหนึ่งของใช้ของสอยอันนี้จะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนท่านก็มีรายรับสลับกับรายจ่าย ในวันนี้คนรักคนใคร่ วันนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์อาจจะมีการอารมณ์ร้อนพูดจาอะไรต้องระมัดระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้สีที่เป็นเอกลักษณ์วันนี้สีเทา สีเทาสีควันบุหรี่สองสีนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืน หรือเดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลจะมีโชคมีลาภ ในเรื่องของการงานวันนี้ต้องระมัดระวังสักหน่อยในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบหรือมีอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีคน คอยจ้องจับผิดท่านอยู่ให้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้อง ก็ต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องของการทำงานวันนี้ ในเรื่องของการเงินอีกอย่างหนึ่งวันนี้ระวังคนจะมาหลอกลวงมาพูดจาชักชวนให้ท่านเสียเงินเสียทอง หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าคนต้มคนตุ๋นอาจจะทำให้ท่านเสียทรัพย์เสียสินได้ ต้องใจหนักๆอย่าใจเบาหรือว่าอย่าหูเบา ถ้าหูเบา จะทำให้ท่านนั้นเสียเงินเสียทองได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านจนครบ เจ็ดวันในครั้งนี้ก็ขอทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและ ปรารถนาเงินทองให้ไหลมาเทมาก็ขอให้ทุกท่านอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี